สวัสดีครับพี่น้อง
เสร็จแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ
ท่านจะต่อแบงค์ต่อใบ
อ่านี้เวลาสิบหกนาฬิกา
เงินต่อเงินแบงค์ต่อแบงค์
นะครับพี่น้อง
นะครับ
สี่โมงกว่าๆครับ
นะพระป่าลอยฟ้าสายสวรรค์ ท่านก็ ได้ไปต่อกันได้เลยแต่พระป่าลอยฟ้าหลวงพ่อศิวลีมหาลาภ
ติดหมดแล้วครับ
จะได้เพิ่มพูนบารมี
Lighting โอ้ แอล อีดี
ได้เพิ่มพูน
นะครับพี่น้อง นี่ครับ
นะความโชคด
เซ็ตซับเรียบร้อยแล้วครับ
ี นะไม่แน่นะเออจะจัดงานประจำปีวัดภูมิพิมลราช
ตอนนี้รอแค่อาจารย์นักดนตรีนะครับ รอแค่อาจารย์นักดนตรี
อาจจะได้มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้น แวะเวียนเข้ามาจ้ะ จูงแขนลูกจูงแขนหลาน
เป็นก็หมักว่าไรสดแต่นอ
ประสานตัวแขนควงแขนคุณพ่อตาควงแขนคุณแม่ยาย
อ้าว โอ้นี่ครับพี่น้อง
เดินตรงกันเข้ามา
บรรยากาศเมื่อนี้ครับ
ยังลานบุญของทางวัดภูมิพิมลราชแห่งนี้
อ้าว น้องนั่งหางเครือขึ้นมาแล้วครับซ้อมเต้นแล้วครับ
ดอกไม้ธูปเทียนทองไม่ได้กำหนดมูลค่าไม่ได้ตั้งราคานะครับบุญไม่ได้มีมูลค่าไม่ได้ตั้งราคาอยู่ที่ศรัทธาของท่านแต่อยู่ที่ความตั้งใจของท่านนะครับพี่น้อง นักบุญนักศรัทธาที่ เดินทางเข้ามายังลานบุญของทาง วัดภูมิพิมลราชแห่งนี้เชิญได้เลยจ้ะแต่จะมากจะน้อยดูให้ครบทุกจุดนะวันนี้นะวันปฐมฤกษ์นะวันเริ่มแรกนะวันปฐมฤกษ์วันเริ่มแรกเรียกว่าทำก่อนโชคดีก่อนทำก่อนร่ำรวยก่อน ทำก่อนมีความสุขก่อน เรียกว่า บุญเป็นเงาโทษตามติดบุญเป็นมิตรไปในทุกที่
อ่ะความสวยความงามครับพี่น้องนี่ครับ
ทองเป็นผู้เอื้ออารีให้เราได้ผ่านราคีปลอดโปร่งภัย บุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาให้ท่านสดใส จะประกอบกิจการงานใดๆบุญส่งผลให้มีความเจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้น วันนี้
คิดว่าว่าไงนะ
สมเด็จพระอาจารย์โตธรรมรังสีแห่งวัดระฆังโฆสิตาราม ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า บุญคือพลังแห่งคุณงามความดี ที่จะ
คิดว่า
อำนวยให้เราได้ประสบในสิ่งที่ปรารถนา บุญไม่ทำบารมีไม่สร้าง เที่ยวไปจุดธูปอ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดลบันดาลให้ประสบความสำเร็จนั้นอย่าหวัง
คิดว่า
แต่ถ้าหากว่าเราได้ทำบุญด้วยตัวเองมั่ง แล้วยังไม่ถึงโอกาส เราไปขอบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้ประสบความสำเร็จนั้นพอมีทาง เพราะฉะนั้น เรียกว่าบุญใครทำใครได้ ทานใครให้ใครมี ท่านถึงบอกว่าเราหิวข้าว
ฮะ
เราไม่กินข้าวก็ไม่อิ่ม
แล้วจอไทยเห็นปะ
เช่นเดียวกันอยากได้บุญแต่ไม่ทำก็ไม่มีบุญเพราะฉะนั้น วันนี้ท่านได้เปรียบการทำบุญเหมือนเราเติมน้ำมันให้กับรถ
นี่พี่น้องไล่ได้เฮกจอครับนี่ครับ เราไล่เช็คจอ
เรามีบุญเก่าเติมมาแล้วตั้งแต่ชาติปางก่อน มีบุญเก่าเติมมาแล้วตั้งแต่ชาติปางก่อนได้เกิดเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา แต่อย่ามัวหลงละเลยกับวัยกับ
คลิปกับจีไทยงานกับ
ยศถาบรรดาศักดิ์
เนี่ยอ่า
ของเรา
เอาเอา
แต่มัวแต่เออละเหยลอยชาย
หาหุ่น
ไม่เติมไม่เพิ่มไม่เติมบุญแต่แต่เหมือนกับรถหมดน้ำมันแต่เช่นเดียวกันนะรถหมดน้ำมันก็หยุดวิ่ง คนหมดบุญก็หยุดเช่นเดียวกัน
หยุดอะไรหยุดหายใจ
เราเติม เราเสริม เราเพิ่ม
หนึ่งสองสามสี่
นะให้เรานั้น ได้ มีความสุขนะทุกกระเด็นเห็นรอยยิ้มอิ่มความรักหนักเงินทอง
เอามาหน้าอะไรเนี่ยโคโคนะ
เพราะฉะนั้น
เอาเรียกเลยเรียกเลยแดดกำลังดีเลย เออ เออ ไม่รู้แถวบนเท่าไหร่ไม่รู้โอ้โห เนี่ยแถวบนเท่าไหร่แถวล่างเท่าไหร่ไม่รู้
ต่างด้าวค่ะ โรฮิงญาค่ะนี่อพยพนะคะไม่ใช่บาง
เอามานั่งนั่งมาแถวแถว แถว แถวนี้สามสิบ แถวบุญสาม สามตัวลอยบ่ปลาหมึกอะครับปลาหมึกอะ
อันนี้มือใคร
อันนี้ <laughs>
เดินทางเข้ามาแล้ว
อันนี้ไม่ให้มึกใครสิเนี่ย
มือใครไม่ละลอย
เออนี่ไม่อร่อยสิโอ้โห
สองมือล้วงกระเป๋า
เนี่ย
สองเท้า
แม่นบ่อันมึกใครวะนั่นใช่ไหม
ก้าวเข้ามา มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา
<laughs> ใครว่าพี่ปะไหนวะ
มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
<laughs> มึกใครใครมาพี่ปะไหน
ไปปิดทองขอพรหลวงพ่อ องค์ดำ หลวงพ่อพุทธชินราชหลวงพ่อ
ไอ้เอา
สวัสดี
หลวงพ่อพระ
มาทำงานวันแรกเนื่องจากลากลับบ้านนี่ก็คือมาทำงานวันแรกครับ
อ๋อ อ๋ออะ
ที่เรียกว่า
ทำงานวันแรกต้องอาบแดดหน่อยเร็ว
มหาลาภ
ได้อาบทุกคนวันนี้ได้อาบแดด
สามความปลอดภัย
อืมอาบแดดทุกคน
ทุกคน
เพราะฉะนั้น
เลยนี่
วันนี้ เราได้มา ไหว้พระที่
นี่ครับลอง
มีความเป็นสิริมงคล
ลองนั่งหางเครื่องเข้าล่อครับ
ที่
รอวักกิ้งนะครับโชว์ใหม่
พิมลราชแห่งนี้
แล้วก็วันนี้มีแขกรับเชิญนะครับพี่น้อง
ด้วย
มีแขกรับเชิญมาสองคนนะครับภาพยนตร์
ที่ท่านได้
ขายอ้อดาราภาพยนตร์ขายอ้อนะครับโจยมนินทร์นะครับ
แวะเวียนกันเข้ามาได้เลยจ้ะแวะเวียนกันเข้ามานะ
กับเน็กนฤมลนะครับพี่น้อง
แวะเวียนกันเข้ามาร่วมบุญกุศลกันทุกจุดทุกวา
เข้ากลุ่มปิดอันนี้นะครับเข้ากลุ่มยังทันนะครับ
นะเดินดูให้ทั่ว
บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับวันนี้
เดินดูให้ทั่ว จุดละยี่สิบจุดละแต่ละว่าสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบนะแต่ละจุ
พร้อมกับดาราหนัง ภาพยนตร์
นะ
คายอ้อนะครับ
ช่วยกัน ช่วยกันเป็นกำลังใจ นะเรียกว่า เป็นทุนในการสร้าง
ตอนนี้ Lighting แอล
ศาลาอุโบสถเป็นกำลังใจให้กับคณะกรรมการจัดงานนะเรียกว่าได้บูรณะ
อีดีเราเซ็ตซับเรียบร้อยแล้วครับ
นะศาสนสถาน นะให้มีความมั่นคงถาวร นะ
อ้าว
เพราะฉะนั้น
มาแล้วครับมาแล้วกราฟิกเรา
วันนี้ เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาส เดินทางเข้ามายังลานบุญของทางวัดภูพิมลราชแห่งนี้นะครับทุกท่านนะครับที่ นำรถเข้ามานะทุกท่านที่นำรถเข้ามาให้ท่านนำไปจอด ยังจุดที่ทางคณะกรรมการ แต่ได้จัดไว้ นะครับไม่ว่าจะเป็นรถ นะปิกอัพรถเก๋งหรือว่าจะเป็นหกล้อนะหลายยี่ห้อหลายอย่าง
นี่ครับพี่น้อง
รวมถึงรถมอเตอร์ไซค์
แบงแบง
นะ ที่เราท่านทั้งหลายได้นำเข้ามานะครับนะได้
ตรงนี้พร้อมแล้วนะครับ
นำไปจอด นะตาม จุดที่
รอแช่ ไอ้
ทาง
พี่ตุ้ย
คณะกรรมการทางวัดได้จัดลานเอาไว้ให้นะครับ
เห็นจอเนี่ยบ่ไม่มากไปนะ เห็นปะเนี่ย
นะก็ร่วมบุญกันนะครับนะจะเป็นสิบบาทยี่สิบบาท
แถวที่สองเนี่ย ถ่ายรูปไว้
ร่วมบุญกันได้
ถ่ายรูปไว้เบอร์อะไรถ่ายรูปไว้
นะเพราะฉะนั้นเรียกว่าเรามา ร่วมบุญกุศล
ถ่ายรูปไว้ว่ามันมันมันเสียเห็นมั้ยน่ะมัน
เราก็ได้สร้างบุญกุศล
มาไปทางหลังไหม
จุดละเล็กจุดละน้อย
ไปทางหลัง
ค่อยทำไป นะจุดไหนที่ เรา
เห็นมาสลงมั้ยน่ะ
มีความปรารถนามากเราก็ทำมากหน่อยก็ไม่เป็นไร อยู่ที่ใจของเรา
ตามไปเลยเนี่ยสองสี่
จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว
หก อันนี้
นะ
อันนี้เจ็ดเนี่ย
เรียกว่ามีจิตเป็น
เออพาสลงเนี่ยเนี่ยตัวนี้ท่านที่สองตัวนี้
เป็นทุนเอาบุญเป็นกำไรเอาความสุขใจเป็นสมบัติให้กับตัวเรานะครับเพราะฉะนั้น
แมนแมนแมนท่านที่สอง ตัวที่เจ็ดวะ
คนเรานั้น เรียกว่าต้องมีการเตรียมความพร้อมนะเพื่อ
มาครับพี่น้อง พร้อมแล้วนะครับพร้อมทุกระบบแล้ว
ให้ชีวิตของเรา ได้ ดำเนินไป
ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับ
ด้วยความสุข นะ เราจะทำอะไรเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อม
ชมแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้
นะไม่ว่าจะเป็น จะว่าจะปลูกพืชก็ต้องเตรียมดิน
สวัสดีจ้า